สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ สู่คู่สู่คนนะครับ พบกับผมนะครับ บ่าวย้อ Channel นะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้แนวแซ่บๆนะครับ มาฝากมาต้อนพี่น้องคือเก่าครับผม เป็นเมนูตำซั่วหมึกกระดองนะพี่น้องนะ ตำซั่วหมึกกระดองใส่หมูยอ แคบหมูผักสดๆคือเก่า มาพี่น้องมาแซ่บๆกับบ่าวย้อ บ่มีพลังข้าวเหนียวนะพี่น้อง มื้อนี้มีแต่พลังข้าวปุ้น แซ่บๆนำกันครับผม เมนูนี้เป็นเมนูแนะนำนะครับ ของแม่โจพากินพาเลาะนะ ขอบคุณแม่โจนำนะครับ อ่ะ มาแซ่บๆครับผม มา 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 จัดให้แล้วนะครับ สำหรับเมนูแนะนำ จัดเลยพี่น้อง อุ้ย รสจัดๆเลยพี่น้องเอ้ย คือเก่าพี่น้อง หอมปลาแดก แซ่บ รสจัด หอมน้ำปู หอมน้ำกะปิ โอ้ย ขออนุญาตใส่มือคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ แบบนี้เลยนะพี่น้องนะ แบบ เต็มถาดเลยพี่น้องเอ้ย รสจัดพี่น้อง แซ่บ ตำแต่พริกแห้งนะพี่น้อง หมูยอ รสจัดจ้าน โอ้ คัก เมนูแนะนำพี่น้องเอ้ย แม่โจว่าบ่าวย้อตำหมึกกระดองเนี่ย ตำซั่ว จัดให้เลยเด้อครับแม่โจ โอ้ เส้นนี่ก็คักพี่น้องเอ้ย เหนียวคักขนาด กินแบบนี้มันต้องมืออย่างเดียวพี่น้องเอ้ย คันสิแบบใส่ส้อมใส่ซ้อนนี่มันบ่คือ บ่คัก บ่แซ่บแหม แซ่บๆกับบ่าวย้อเด้อพี่น้องเด้อ อยากเส้น กระดองตัวใหญ่พี่น้อง โอ้ เหงื่อแตกออกเลยพี่น้อง บ่าวย้อเหงื่อสัดออกแล้วข้างหลัง เผ็ดคักพี่น้องเลย เอา คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง ถ้ากินแบบนี้มันต้องเฮ็ดเผ็ดๆเลยพี่น้อง มันสะใจ สะใจคัก สะแงงก็มา จืดน้อง คักพี่น้องเอ้ย มันต้องแบบนี้ ขนมจีนนี่บ่าวย้อเปลี่ยนยี่ห้อพี่น้องเลย ใครในยี่ห้อเนี่ย เส้นเหนียวครับ เผ็ดคักพี่น้องอะ ทั้งเผ็ดทั้งนัว เหงื่อสั่นออกพี่น้อง ไปแล้วแกะ เผ็ดคักพี่น้องเอ้ย เหงื่อเข้าตา ตามไปก่อน สุดท้ายพี่น้อง โอ้ คัก กินตำมันต้องแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย มันคัก อื้อหือ อร่อยพี่น้องเลย เนี่ย คักพี่น้อง เป็นเมนูตำซั่วนะพี่น้องนะ ตำซั่วหมึกกระดอง ใส่หมูยอนะพี่น้อง รสจัดๆ ไอ้หอม หอมไอ้กะปิ น้ำปู ปลาแดก โอ้ คัก แกล้มผักสดๆ คักพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ คลิปเมนูแนะนำนะครับผม จัดให้แล้วเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวย้อขอขอบคุณนะครับ พี่น้องนะครับ สู่คู่สู่คนนะครับ เข้ามาเบิ่ง เข้ามารับชม เข้ามาให้กำลังใจบ่าวย้อนะครับ บ่าวย้อบ่มีหยังให้พี่ให้น้องนะครับ นอกจากคำว่าขอบคุณจากใจบ่าวย้อนี่แหละ เอา สุดท้ายนี่กะ จากลาพี่จากลาน้องเพียงแค่นี้เด้อ สวัสดีครับ